Morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันที่ หก แล้วนะคะ วันนี้เราตื่นมาอยู่ที่เมือง Luzern นะคะ เรานอนกันที่เรดิสันบลูแห่งเมือง Luzern นั่นเองนะคะ เช้านี้นะคะเราไม่ทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าเรามีแผนว่าเราอยากจะไปทานบรรยากาศรอบๆนะคะ หาอาหารเช้าทานบรรยากาศรอบๆเมือง Luzern นะคะ เนี่ยค่ะที่ที่เราเลือกนะคะ แต่ปรากฏว่าเราเข้าไม่มีอาหารเช้าที่เราต้องการ เราก็เลย เดินมานะคะ ตรง subway นะคะ เพราะว่า subway นี่อาจจะก็อาจจะมีอาหารเช้าให้เรานะคะ ลงมากันดูนะคะ ว่ามีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็เจออาหารที่เราอยากทานนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ครัวซองนะคะ แฮมนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ดื่มกาแฟรองท้องกันนิดหน่อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ วันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนทายนะคะว่าเราจะเดินทางไปไหนกันนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะไปไหนนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะดูข้างทางนะคะ เพราะจะบอกว่าแค่บรรยากาศระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะคะ ก็สวยจนคุ้มมากเลยค่ะ แทบละสายตาจากการนั่งรถไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
สวยมาก สุดมาก
อ๋อนี่เราค่อยตัดเข้ามา อย่างเงี้ยก็ตัดอินเทอร์เลเกนเป็นเป็น เป็นการอะนะ
ถ้าใครจะมาเที่ยวตรงนี้ครับ จะแนะนำให้ทุกคนออกจากตรงตลาดเองเพราะว่าไปที่นู่นไปที่นี่ได้หมดเลย
ตอนแรกพี่ก็กล่าวว่า
สวยมาก
ถึงแล้วค่ะ ที่แรกนะคะ ที่เราจะแวะชมบรรยากาศแล้วก็แวะถ่ายรูปกันนะคะ แต่ปรากฏว่านะคะ เด็กเด็กเจอ playground นะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆนะคะ เล่นอยู่ที่ playground นะคะ เด็กก็เลยไม่ไม่ยอมนะคะ เดินไปถ่ายรูปกับเรานะคะ เราก็เลยต้องทิ้งเด็กเอาไว้กับคุณพ่อนะคะ ส่วนเราก็ไปเดินถ่ายรูปกันค่ะ นี้นะคะก็เป็น มุมหรือว่าหนังในเรื่องซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณแม่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ซีรีส์เกาหลีนะคะ เนื่องจากว่าเลี้ยงลูกนะคะ แต่ว่าใครที่ดูซีรีส์เกาหลีเรื่องผู้กองอะไรสักอย่างนะก็จะรู้นะคะว่าตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือจุดที่คนรอถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะ ต้องรอคิวนานอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เดินกลับมานะคะ คู่พ่อลูกเขาก็ยังคงเล่นกันไม่เสร็จสักทีนะคะ จนเราต้องบอกว่าเอาละออกเดินทางต่อกันได้แล้ว โอเคค่ะ มาถึงจุดหมายปลายทางนะคะของวันนี้นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมาถึงเวลาเที่ยงพอดีนะคะ เอาละค่ะ สมาชิกก็หิวกันพอสมควรแล้วล่ะค่ะ เราก็เลย plan กันว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเขา grindelwald นะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเขาเนี่ยนะคะ เราก็ตัดสินใจนะคะ ทานอาหารข้างล่างให้อิ่มกันก่อนนะคะทุกคน มาถึงแล้วค่ะทุกคน จะแอบบอกทุกคนว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสนะคะ แล้วก็เห็นวิวสวยมากนะ เราเดินไปเดินตรง cliff walk กันนะคะ ว้าว ลมเย็นนะคะ ก็หวาดเสียวพอสมควรอยู่นะคะ ทุกคน จะบอกทุกคนว่าเราโชคดีกันมากๆเลยนะคะ ที่เราตัดสินใจขึ้น grindelwald ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ เพราะว่าวันถัดมานะคะ ปรากฏว่าฝนตกค่ะทุกคน คนที่ขึ้นมาในวันถัดมานะคะ หลังจากที่เราขึ้นมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าเขาไลฟ์สดนะคะ ก็แทบไม่เห็นอะไรเลย ก็เรียกได้ว่าเราโชคดีมากๆมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เรา อิ่มหนำกับบรรยากาศนะคะ บนเขา grindelwald นะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ลงมานะคะ เนื่องจากว่าตอนขึ้นไปเนี่ย เราเห็น playground นะคะของเด็กนะคะ เด็กก็เรียกร้องที่จะเล่น playground นะคะ ให้เล่นหิมะให้สนุกก่อนนะคะ ข้างบนนะคะ เล่นหิมะเสร็จนะคะ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงมาข้างล่างกันนะคะ และนี่แหละค่ะ playground ที่บอกไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เด็กได้มองเล็งเอาไว้แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะกลับลงมาเล่นกันนะคะ ก็เป็นไปตามคาดค่ะ สนุกสนานนะคะ เล่นกันนานเลยทีเดียวค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า playground ของที่ยุโรปเนี่ยเขา ทำออกมาได้ใจเด็กๆมากเลยนะคะ บวกกับบรรยากาศภูเขานะคะ เย็นๆนี่ก็แบบชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะคะเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่ก็มานั่งสั่งแชมเปญ drink แชมเปญรอหลานๆกันไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราดื่มด่ำกับเครื่องดื่มของเราแล้วก็เด็กน้อยเล่นเพลย์กราวด์เต็มที่แล้วนะคะ เราก็ตัดสินใจนะคะนี่ค่ะ จะเป็นสกูตเตอร์จักรยานนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงหมู่บ้านนะคะ ตรงที่เราพักนะคะทุกคนนะ ก็บรรยากาศวิวข้างทางนี้ก็เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวเลยนะคะ ก็สนุกสนานมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ประทับใจที่สุดในทริปนี้เลยค่ะ ดูหน้าน้องสิคะว่าประทับใจขนาดไหนนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราคืนจักรยานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาพักที่พักของเรานะคะ ซันสตาร์ค่ะ คืนนี้เราจะนอนกันที่ซันสตาร์โฮเทลนะคะ มาดูห้องพักข้างในกันเลยนะคะ ลักษณะห้องพักก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
ว้าว มีกาแฟ แม่
<laughs>
หันหน้ามาเหรอคะหันหน้ามาใช่ไหม ว้าวนี่
อืม
ของในมินิบาร์สามารถทานได้หมดทุกอย่างเลยป๊าป๊า ใช่ทานได้หมดเลยในนี้นะคะ แต่ว่านี่สนใจกาแฟ โอ้ย
พรุ่งนี้กินอาหารเช้ากัน
โอ้ my god สวย
ไม่ได้กินตรงนี้ใช่ไหมอันนี้แค่
โอ้ย ว้าว
บรรยากาศสวยวัวตายควายล้มมากเลยค่ะทุกคน
จริงอ่ะ เฮ้ยที่ที่ทำอะไร
สวยมาก
สวยมากสวยมาก
เนี่ยถ้ากลางคืนนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้จะมีแบบไฟ
เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะเดินไปทานมื้อค่ำนะคะ ที่อยู่ที่โรงแรมใกล้ๆนะคะ ก็เดินกันไปชิลๆนะคะ ไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพักนะคะ
พรุ่งนี้ก็สวยเหมือนกันว่ะ
สวยมาก นี่คือโรงแรมที่เราจะพักพรุ่งนี้
คืนพรุ่งนี้
แต่เราจะไปกินดินเนอร์ที่นี่ก่อน
ใช่ก็
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปกินดินเนอร์ที่โรงแรมที่เราพักวันนี้
ใช่
โอเค
คือมัน นิดนึงค่ะ
เดินเข้ามานี่คือบรรยากาศว้าวมากนะคะ บาร์เหล้าก็เลิศมากๆเลยค่ะ ในในส่วนของอ่าดินเนอร์ก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน ก็เป็นมื้อค่ำที่สุดแสนพิเศษอีกหนึ่งมื้อนะคะ ขอบคุณลุงตี้มากเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเดินวิวระหว่างเดินกลับโรงแรมซันสตาร์นะคะ เพื่อกลับไปพักผ่อนนะคะสำหรับคืนนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ประทับใจนะคะ